หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดอีก
ครับอันนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้สรุปสรุปเลยว่า
นะครับซึ่งตรงนี้
ข้อกล่าวหาสื่อดำเนินการไม่ถูกต้องไม่เป็นจริยธรรมเนี่ยก็รายละเอียดตามในนี้เราได้ไปดู
ครับ
แล้วส่งต่อให้กรรมการจริยธรรมดูพิจารณาเป็นเคสไปนะครับส่วนรายละเอียดก็อยู่ในนี้อยู่แล้วไม่เป็นไรเราเราก็ติดตามข่าวแล้วนะครับก็ถือว่าทางเรารับเรื่องไว้นะครับรับเรื่องไว้แล้วเดี๋ยวกรรมการก็พิจารณาส่งต่อกรรมการจริยธรรมแต่ละเคสตามนี้นะครับข้อเท็จจริงเป็นไงก็เดี๋ยวเราจะทำทำ feedback กลับ นี่นะ
ได้ครับ
จะได้จะได้ไม่เสียเวลา
ครับอีกนิดเดียวนะครับเรื่องนี้ผมได้ยื่นกสทชเอ่อกสทชได้ส่งเรื่องมาให้ผมแล้วด้วยนะครับครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตอีกนิดเดียวนะครับที่จะพูดเสริมเลยนะ
ครับก็ เมื่อกี้ท่านประธานเอ้ท่านนายกก็พูดเรื่องจริยธรรม
ครับ
อาชีพนักข่าวก็อยากจะให้เน้นตรงนี้ให้ให้เป็น
ครับ
เป็นหลักเลยนะฮะตอนนี้ความเสียหายเนี่ยมันมันไปแล้วอ่ะ ต้องเรียกศักดิ์ศรีของ อันนี้คืนมาแล้วกันด้วยจริยธรรมของตัวเองนะครับ
ได้ก็ก็แนะนำว่าหนึ่ง
เพราะ เพราะศาสนาเราเนี่ยอืม
ตามช่องทางนะครับตามช่องทางคือหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มันไม่มี
เราดูเรื่องจริยธรรมจรรยาบรรณ หากอันไหนที่เรียกว่ามันมันมีการหมิ่นประมาทก็ไปว่าตามขั้นตอนแต่เรื่องจรรยาบรรณจริยธรรมนี้ทำระวังนะครับแล้วเดี๋ยวจะพิจารณา แล้วดูว่าขั้นตอนเป็นยังไงก็จะ feedback กลับ
ให้เน้นตรงนี้
ครับส่วนที่ท่านไปกสชถือว่าตรงนะนะครับเพราะกสชคือหน่วยงานกำกับดูแล
เพราะตอนนี้มันไม่
องค์กรหลักก็คือเจ้าของนะครับผู้ประกอบการนะครับ
คืออยากให้เน้นนึกเน้นนิดว่าศาสนาเราเนี่ยเป็นสิ่งใหญ่
ได้
การนำเสนอข่าว
เข้าใจ
ให้เน้นตรงนี้หน่อยว่า
เรื่องศาสนาอยู่ในเรื่องกรอบของรัฐธรรมนูญและจริยธรรมจรรยาบรรณอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะในการประชุมวันนี้เราก็มีเรื่องนี้อยู่นะครับเดี๋ยวก็จะดำเนินการ
ก็เตือน อืม ใช่ คือเรามองว่าความเสียหายเนี่ยมันมันมันประเมินไม่ได้
ครับ
ให้คำนึงตรงนี้เลยนะฮะเราเราคนพุทธนะเข้าใจนิดนึงเพราะเราเราเรามองลึกไปว่ามันน่าจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างหลังด้วยซ้ำไป
เข้าใจครับ ได้ ครับเข้าใจอันนี้เอาเป็นว่าเรารับเรื่องไว้นะครับ
นะ โอเคฮะครับครับ
ครับขอนิดเดียวครับทางทางตัวแทนผู้หญิงบ้างครับตัวแทน
ครับ
คือการนำเสนอข่าวเนี่ยนะคะดิฉันต้องการที่ที่จะให้มันมีความยุติธรรมเสมอภาคเท่าเทียมกันด้วยค่ะไม่ใช่จะเสนอข่าวแต่เรื่องของศาสนาพุทธอย่างเดียวนะคะประเทศไทยเรามีตั้งหลายศาสนาแล้วศาสนาอื่นก็มีที่ผิดพลาดเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ในพุทธศาสนาเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำข่าวเวลาหาข่าวต่างๆก็ควรจะให้เสมอภาคเท่าเทียมกันศาสนาอื่นก็มีการถูกร้องเรียนเหมือนกันไม่ใช่มีแต่พุทธศาสนานะคะเมื่อศาสนาอื่นถูกร้องเรียนพุทธตรวจสอบได้ศาสนาอื่นก็ควรจะตรวจสอบได้ด้วยค่ะ
ศาสนาอย่างเช่นศาสนาอิสลาม
นี่ค่ะ ใช่ค่ะเราร้องเรียนไปเกี่ยวกับเรื่อง
ยกตัวอย่างได้ไหม
ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวออกไปต้องรับ
ศาสนาอิสลามนี่เยอะ
ครับ
ไม่ใช่หาผมบอกว่าตอนนี้เราอยากให้สรุปมาแบบนี้เรารับทราบแล้วนะครับเพราะเคสนี้น้ำท่วมมันซึ่งก็คือกรอบเดียวกันคือ
อืม
เสมอภาคเท่าเทียมจรรยาบรรณ
ใช่ตามรัฐธรรมนูญนะฮะ
นะครับตามรัฐธรรมนูญอันนี้ผมรับเรื่อง
ขอให้ยึดรัฐธรรมนูญเป็นหลักแล้วกัน
ได้ครับก็ต้องขอบคุณ
โดยเฉพาะมาตราห้าสิบ
ขอบคุณ ครับส่งทางองค์กรให้มาสะท้อนนะครับ
มีอะไรนิดนึง
ค่ะแต่ก็อยากจะให้สื่อได้รับรู้ว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราอ่ะกำลังถูกซอกซอนบ่อนทำลายด้วยค่ะแล้วพุทธศาสนาก็เป็นสถาบันหลักของชาติเรานะคะ
ครับเข้าใจครับเดี๋ยว ก็สรุปว่าเราเรื่องแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่มายื่นเรื่องตรงนี้แล้วก็ถือว่าเป็นกระจกที่สะท้อนให้สื่อมวลชนได้รับทราบ และได้นำทำหน้าที่แล้วก็มี feedback ยังไงเราต้องนำกลับมานะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ
ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับชูมือหน่อยครับขอบคุณนะครับ
ได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
ผู้ผู้รับสารออกแสดงความเห็นนะ
ได้ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีครับอันนี้ถือว่าเป็นเป็น
ว่าเรารับ เรารับสารอย่างเดียว
feedback
นะ
สื่อมวลชนต้องรับเราเป็นกระจกสะท้อนไปก็ต้องรับสะท้อนกลับนะครับส่วนเรื่องของการที่จะดำเนินการตามกรอบอะไรเนี่ยอันนี้ก็มีสองส่วน สามส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือสมาคมวิชาชีพส่วนสองผู้กำกับผู้กำกับดูแลคือกสช ส่วนสามก็เป็นเรื่องกฎหมายเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น พี พี เอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทตรงนี้สามารถดำเนินการได้ นะครับ ส่วนเรารับดูแลส่วนแรกแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวจะ feedback กลับมา ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ <laughs>
ขอบคุณมากครับ